มีสัญญาณเตือนออกมาจากภาพถ่ายกล้องโทรทัศน์ที่บันทึกภาพจากอวกาศไว้ได้นะคะ ทั่วโลกมีกล้องโทรทัศน์ที่คอยบันทึกความเคลื่อนไหวในอวกาศอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็มีภาพที่เปิดเผยออกมาจากกล้องโทรทัศน์ที่ฮาวายที่แสดงให้เห็นถึงการชนกันของกาแล็กซี่ และก็อาจจะหมายถึงกาแล็กซี่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ด้วยก็คือทางช้างเผือก ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
กล้องโทรทัศน์อวกาศ Gemini North Telescope ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาเมานาเคอาในรัฐฮาวายของสหรัฐ ได้สังเกตการณ์และบันทึกภาพกาแล็กซี่ลักษณะคล้ายก้นหอย หรือ Spiral Galaxy สองแห่ง คือกาแล็กซี่ เอ็น จี ซี สี่ห้าหกเจ็ด และ เอ็น จี ซี สี่ห้าหกแปด อยู่ห่างออกไปประมาณ หกสิบ ล้านปีแสง จากภาพแสดงให้เห็นถึงการเริ่มต้นของการเคลื่อนตัวเข้าหากันจากแรงโน้มถ่วงซึ่งกันและกัน มีการคาดการณ์ว่าในอีก ห้าร้อย ล้านปี กาแล็กซี่ทั้งสองจะเกิดการควบรวมกันเป็นดาราจักรเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์วิเคราะห์ว่ากาแล็กซี่ทั้งสองแห่งเคยอยู่ห่างกัน สองหมื่น ปีแสง เมื่อเคลื่อนที่ใกล้กันมากขึ้น แรงโน้มถ่วงระหว่างกันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ และการก่อตัวของดาวฤกษ์ที่รุนแรงขึ้น ทำให้โครงสร้างเดิมของกาแล็กซี่เปลี่ยนแปลงและบิดเบี้ยว เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี การรวมตัวกันทำให้เกิดการดูดกลืนก๊าซและฝุ่นที่จำเป็นต่อการกำเนิดดาวฤกษ์ ส่งผลให้การก่อตัวดาวฤกษ์ช้าลงและหยุดลงในที่สุด จากการสังเกตการณ์การชนกันของดาราจักรที่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และการสร้างแบบจำลองทางคอมพิวเตอร์ ทำให้นักดาราศาสตร์ชี้ว่าการรวมตัวกันของกาแล็กซี่ก้นหอยทำให้เกิดเป็นดาราจักรวงรี หรือ Elliptical Galaxy คล้ายกับกาแล็กซี่เมสซิเออร์ แปดสิบเก้า ซึ่งปัจจุบันเป็นที่อยู่ของดาวฤกษ์ที่มีอายุเก่าแก่และกระจุกดาวโบราณ การรวมตัวกันของทั้งสองกาแล็กซี่นี้ เป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของโลก จะชนกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดา กาแล็กซี่ก้นหอยที่อยู่ใกล้ที่สุด นักดาราศาสตร์จากนาซาประเมินข้อมูลจากกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลในปี สองพันสิบสอง คาดการณ์ว่าการชนกันนี้จะเกิดขึ้นในอีกประมาณ สี่พัน ล้านถึง ห้าพัน ล้านปี และมีข้อมูลว่ารัศมีขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบดาราจักรแอนโดรเมดากำลังเริ่มชนกับรัศมีของทางช้างเผือกแล้ว กาแล็กซี่แอนโดรเมดาเป็นที่อยู่อาศัยของดาวกว่า หนึ่ง ล้านล้านดวง อยู่ห่างออกไป สองจุดห้า ล้านปีแสง โดยสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากบนโลกในพื้นที่ที่ไม่มีแสงรบกวน นักวิทยาศาสตร์จากนาซาระบุว่า
Changes
ระบบสุริยะจะไม่ถูกทำลาย เมื่อกาแล็กซีทางช้างเผือกและแอนโดรเมดารวมกัน
they will be very, very slow because timescales on if we wait a few billion years, Andromeda will be huge
แต่ดวง อาทิตย์อาจถูก พาเข้าสู่ พื้นที่ใหม่ของกาแล็กซี
size, will be as big as our Milky Way,
และทำให้ท้องฟ้ายามค่ำคืนของ
but will be very close to it.
โลก อาจมีมุมมองใหม่ที่แปลกไปจากเดิม
And then later, when the galaxies merge,
ธรณินทร์เทพวงศ์ไทย
the merged
พี บี เอส
remnant of the Milky Way galaxy and Andromeda will look more like an elliptical galaxy.
รายงาน